พามาชิมข้าวแช่ชาววังตำรับร้านโกโก้สยาม เมนูสดชื่นคลายร้อนต้อนรับซัมเมอร์ ข้าวแช่เป็นอาหารไทยโบราณที่มีต้นกำเนิดมาจากคนมอญ สูตรของร้านโกโก้สยามพัฒนามาจากข้าวแช่เพชรบุรี จัดจานมาสวยงามกินแนมกับผักแกะสลักแบบชาววัง และยำมะม่วงอย่างมอญ พร้อมน้ำอัญชันลิ้นจี่และชาตะไคร้ขิง เริ่มต้นด้วยน้ำอัญชันลิ้นจี่ก่อนชิมรสข้าวแช่ เทน้ำลอยดอกไม้ลงบนข้าวสวยจนเต็มถ้วย วิธีกินข้าวแช่ให้เริ่มจากเครื่องรสเค็มไปหวาน เปิดด้วยลูกกะปิชิ้นพอดีคำแล้วตามด้วยกระชาย แล้วค่อยตักข้าวแช่กินตาม เครื่องข้าวแช่มีหมูฝอย กระเทียมโทนผัด ไชโป๊ผัดหวาน ลูกกะปิ หอมจุกยัดไส้ทอด พริกหยวกสอดไส้ห่อรุ่ม ไข่เค็มทอดปลาหวานหมูกุเลา ยำมะม่วงและผักแหนม วิธีกินคือกินเครื่องแยกกับข้าว ค่อยๆ กินเครื่องสลับกับผักแหนม แล้วรีเซ็ตรสชาติเครื่องแต่ละอย่างด้วยข้าวแช่หอมเย็นชื่นใจ เครื่องหวานอย่างไชโป๊ผัดหวานไว้กินเป็นอย่างสุดท้าย อันนี้นี่ของดีทีเด็ดมากอยากให้ลอง เนื้อหนึบแน่นหวานหอมอร่อย จริงๆ ลำดับเครื่องก็กินได้แบบฟรีสไตล์ตามใจ แค่ไม่ใส่เครื่องลงไปในข้าวแช่ก็พอ ปิดท้ายด้วยยำมะม่วงสูตรเด็ดเป็นอันเสร็จพิธี ตบด้วยชาตะไคร้ขิงคืออร่อยฟินแบบ happy ending เซตข้าวแช่กินที่ร้านจะมีสำหรับ 1 คน 2 คนและ 4 คน เซตกลับบ้านสำหรับ 1 คนจัดมาน่ารักแบบนี้ เมนูข้าวแช่มีตั้งแต่วันที่ 29 มีนาถึงวันที่ 31 พฤษภา ที่ร้านโกโก้สยาม พิกัดสยามสแควร์ซอย 3